สวัสดีครับ สวัสดี FC นะผม มื้อนี้ก็มีไก่มาแบ่งนะผม เป็นไก่หูขาวนะผม หงอนใหญ่ๆ นะผม เป็นไก่ขนปักครืนยาวนะผม ไก่ตัวนี้ ตั้งเปิดดีนะผม สอยหางกังวานหยังก็งามนะผม มีตำหนิบ่อนเดียวนะผม เป็นไก่แข้งขนเนาะ ข้างล่างมันก็ยาวนะผม แปลกนะผม เพราะว่าไก่ตัวนี้มันเป็นไก่ผ่าเหล่ากันหลายชั้นนะผม มันก็เลยออกมาจั่งซี้เนาะ แต่โดยตรงแล้วก็งามนะผม ไก่ ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามานะผม เป็นไก่ชั้นบีดนะผม สายเลือดเดียวกันบีดใส่กันนะผม มันก็เลยออกมาเป็นจั่งซี้เนาะ เป็นไก่แปลกนะผม เกล็ดแข้งนะผม งามๆ นะผม แข้งสามแถวเนาะ แข้งขน นี่ครับผม มันแปลกนำนี่นะครับผม ขนอันนี้มันออกมาทางข้างนะผม บ่รู้ออกมาจั่งใดเนาะ นำตระกูลก็บ่มี แต่เพิ่นออกมาผู้เดียว เป็นจั่งซี้นะผม เป็นไก่หูขาวงามๆ นะผม นี่เลย